สวัสดีครับ เช้าวันศุกร์ที่ 5 กรกฎาคม 2567 นะครับ หลังจากฝนตกเมื่อคืนไป ก็เฮ็ดให้สภาพของพื้นที่ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำด้วยฝน มันก็สิจื้น แล้วก็เฮ็ดให้เห็ดของเรานะครับ มีสภาพแบบบ่ค่อยสวยงามปานใดนะครับ ถืกฝนถืกน้ำ ก็มาเบิ่งนะครับ ส่วนหนึ่งก็อยู่ในถังที่เราจะได้ไปเฮ็ดเชื้อขยายต่อไป ส่วนหนึ่งเพิ่นก็กำลังเก็บนะครับ ก็กำลังจูมนะครับ ก็รู้สึกว่ารอบนี้ออกบ่ค่อยหลาย แต่สังเกตเบิ่งดอกเห็ดนะครับ ที่บานแล้วเอาไปเฮ็ดเชื้อก็ดี หรือว่ากำลังเก็บอยู่นี่ก็ดีนะครับ มีแต่ดอกใหญ่ๆ นะครับ ด้วยธรรมชาติที่สมบูรณ์นะครับ ก็เลยอยากที่จะได้แลกเปลี่ยนกับพี่น้องที่กำลังมองหากล้าไม้ก็ดี หาเชื้อเห็ดก็ดี หรือว่ารูปแบบของการที่จะปลูกก็ดีนะครับ จั่งอยู่สวนเฮาที่เฮ็ดอยู่ตรงเนี้ย ก็เฮ็ดในรูปแบบของคันนานะครับ คันนาที่ค่อนข้างจะกว้างนะครับ ใช้พื้นที่ บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ็ดใหญ่เสียพื้นที่ นี่คือคำตอบให้เห็นแล้วพี่น้องว่าพื้นที่เฮาเสียจริงบ่ เสียไปตรงนั้นก็คือเสียว่าอาจจะได้พื้นที่เฮ็ดนาน้อย แต่เฮาได้พื้นที่เพิ่มขึ้นครับ พื้นที่เพิ่มขึ้นในตรงนั้นก็คือพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ให้มันหลากหลาย ในตรงนี้ก็จะเฮ็ดเป็นปลูกไม้นะครับ ซึ่งเมื่อก่อนเฮ็ดแรกๆ นะครับ ไม้บ่ทันได้ใหญ่ เฮาก็ลงไม้ห้าระดับล่ะครับ ตามหลักของกสิกรรมธรรมชาติ สูง กลาง เตี้ย เลียดิน หัวใต้ดิน แต่ด้วยเวลาที่ผ่านไป ต้นไม้ก็ใหญ่ คือไม้ชั้นสูง มันก็ปกคลุม มันก็เฮ็ดไม้ชั้นเตี้ยนะครับ ที่เขาบ่ได้รับแสงแดด มันก็บ่ได้งาม มันก็ บ่ขึ้น มันก็ตายไป ก็เป็นธรรมดาธรรมชาติ แต่สิ่งที่มันมาทดแทนนะครับ ในส่วนของไม้เตี้ย ก็คือผลผลิตที่เรากำลังเก็บอยู่นี่ล่ะครับ เป็นเห็ดระโงกเหลือง มื้อนี้ก็สิได้จักแกงอยู่ดอกนะครับ แล้วง่ายนะครับ นี่ล่ะเราเฮ็ดด้วยความเชื่อ ด้วยความศรัทธาในแนวทางในหลักการของครูบาอาจารย์นะครับ หรือที่สุดแล้วก็คือพ่อหลวง ร.9 ของเราที่เพิ่นได้ทรงพระราชทานหลักปรัชญานะครับ หรือเพิ่นพาเฮ็ดพาสร้างพาทำไว้นะครับ ลงมือทำคือคำตอบพี่น้อง แล้วบัดทีนี้ก็อยากจะมาแลกเปลี่ยนในส่วนของต้นไม้ที่เฮ็ดให้เกิดเชื้อเห็ด ที่ให้เกิดดอกเห็ดนะครับ ที่เราเก็บเห็ดอยู่หม้องตรงเนี้ยนะครับ ก็บ่แม่นว่าจะเป็นแค่ต้นยางนา นี่ก็คือต้นไม้กระบาก ไม้บากนะครับ ก็มีอายุประมาณ 5 ปีขึ้นไปที่ปลูกไว้ตรงนี้นะครับ เป็นปลูกเฮ็ดเป็นสองพักนะครับ พักแรกพู้นนี่ปลูกก่อนเนี่ยต้นไม้ใหญ่แล้ว ส่วนหลายก็จะเป็นในส่วนของต้นยางนา ตะเคียนทองนะครับ มีไม้สักมาแซมแหน่ แล้วก็ไม้ดู่ ฟากนี้นี่ปลูกทีหลัง แต่เห็ดเพิ่นผันมาเกิดอยู่หม้องนี้นะครับ อยู่หม้องที่ต้นไม้กระบากขึ้นนี่ล่ะที่ผมว่าเนี่ยครับ เดี๋ยวดอกเห็ดเบิ่งดูพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆ เหง้าใหญ่ๆ นะครับ สิ่งนี้ก็เป็นเครื่องยืนยันและการันตีให้กับพี่น้องที่กำลังมองหาต้นไม้ไปปลูกเพื่อที่จะเก็บเห็ดหรือว่ากินเห็ด ดังนั้นแล้ว คันเรามองเป้าหมายแค่ที่จะว่าปลูกต้นไม้ให้ได้เก็บเห็ด เราบ่ต้องไปคิดยากในเรื่องต้นยางนาหรือโฟกัสไปหาต้นยางนาอย่างเดียวนะครับ ขอให้เข้าใจว่าเป็นไม้วงยางได้เบิดเด้อครับ ได้เบิดเพราะว่าเรายืนยันแล้วอยู่แปลงของเรานี่ล่ะ เนี่ย ด้วยต้นกระบาก เพิ่นก็เกิด เพิ่นก็ขึ้นคือกัน เว้นซะแต่ว่าพี่น้องต้องการที่อยากจะ ได้ไม้ยางนานะครับ ไว้ใช้ประโยชน์ ไว้เบิ่งเพื่อความสวยงามเป็นมรดกให้ลูกให้หลานนะครับ เฮาก็จั่งเอายางนา ก็สิว่าจั่งซี้บ่แม่นหยังเด้ครับ เพราะว่าปีเนี้ยเป็นปีที่ต้นยางนาขาดแคลน แล้วก็เมล็ดเพิ่นนะครับ ก็บ่ค่อยออกนะครับ มันก็เลยเฮ็ดให้วัตถุดิบมีน้อยนะครับ เมื่อมันมีน้อย ความต้องการมันสูงก็เป็นธรรมชาติธรรมดานะครับ ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดธุรกิจเชิงพาณิชย์นะครับ เขาเจ้าก็ได้อัปราคา หรือว่ามาเพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งเหล่านี้นะครับ เพิ่นก็ได้โอกาสนะครับ ที่จะมีเงินมีทองในช่วงนี้ แต่ถามว่าเฮาผู้เฮ็ดอยู่นี่บ่ได้มีดอกครับ เพราะว่าเฮาก็ยังยึดยังถือในหลักการของเครือข่ายของครูบาอาจารย์นะครับ ที่ได้ตอกย้ำนะครับ ให้เฮานำมาเฮ็ด นำมาปฏิบัติในพื้นที่ ก็เฮ็ดให้เฮาเชื่อนะครับ อย่างบ่มีข้อคลางแคลงใจหรือข้อกังขาในการปฏิบัติในหลักการยิ่งให้ไปยิ่งให้ได้มานะครับ เฮาก็จะนำวัตถุดิบที่เฮามีนี่ล่ะ นี่ครับ ชุดนี้เฮาก็สิได้ไปทำเชื้อ แล้วก็ในกะต่านี้เฮาก็จะได้ไปทำเป็นอาหาร เนี่ยครับ มันก็จะตอบว่า ปลูกป่าแล้วจะกินอะไร นะครับ อย่างน้อยก็เฮ็ดให้ได้ยืนยันกับคำถามนี้แล้วนะครับ แต่ต้องใช้เวลาเด้อครับพี่น้อง ต้องมีความอดทนนะครับ อดทนกับเวลาที่จะประสบผลสำเร็จหรือได้ให้เห็นผลนะครับ อันนี้ของเฮาก็ใช้เวลาที่เฮ็ดมานะครับ เริ่มแรกตั้งแต่ปี 2555 นะครับ ที่เฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดป่าอยู่ภายใต้ของพื้นที่ที่เต็มไปด้วยการใช้สารเคมีนะครับ ใช้ยาฆ่าหญ้า แต่พื้นที่ของเฮานะครับ ก็ถือว่ามาหักดิบนะครับ เริ่มด้วยป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับ เบิ่งเนี่ยครับ เป็นท่งนาเด้นี่พี่น้อง ก็บ่ได้เฮ็ดนา แต่ว่าเราก็มีอีกเป้าหมายที่จะเฮ็ดนะครับ ก็รกไปด้วยหญ้า บางคนก็เพิ่นสิว่าปล่อยให้ไร่นาได้รกได้ร้างแท้นะครับ อันนี้ก็บ่ถือว่าเป็นปัญหาแล้วครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เป็นไปตามธรรมชาติ หรือแม้แต่หญ้าเขาก็มีอายุขัยของเขานะครับ เราก็ด้วยคนที่มีจำกัดมีน้อย เราก็ค่อยเฮ็ด ค่อยทำไปตามในหลักการ เราอย่าสะไปโดด อย่าสะไปฟ้าวนะครับ โดยที่บ่เข้าใจ แล้วมันสิเฮ็ดให้เราเปลืองทุนเปลืองแรงนะครับ ไปโดยที่บ่ใช่เหตุนะครับ คลิปนี้ก็ขอแลกเปลี่ยนขอฝากกับพี่กับน้องที่สนใจนะครับ แล้วก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ไปนำว่า ทางบ้านสวนณัฐอรนะครับ ก็จะเปิดโอกาสนะครับ ให้กับเจ้าของเองนะครับ หรือพี่น้องที่มีความสนใจใคร่รู้ในเรื่องของการปลูกไม้ให้ได้มากกว่าป่า ให้ได้หลายกว่าป่านะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ พร้อมกับได้มีสิ่งต่างๆ ที่ต้องการนะครับ ติดไม้ติดมือกลับบ้านกลับเฮือนนำก็ได้นะครับ อันนี้เราก็จะเปิดนะครับ เปิดพื้นที่นะครับ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ในรูปแบบวิถีกสิกรรมธรรมชาติ คนเฮ็ดเกษตรปลอดสารเคมี ปลอดสารพิษนะครับ กะจั่งถ้ารอจังหวะและโอกาสที่เฮาได้แจ้งนะครับ ให้พี่น้องได้ทราบต่อไปนะครับ มื้อนี้เฮาได้แนวกินแล้วงายแล้วนะครับ ก็สิย่างกลับเถียง ก่อนสิกลับก็ผ่านต้นไม้ใหญ่ในอายุประมาณ 10 ปีเป็นอย่างน้อยนะครับ นี่คือต้นยางนา ถือว่าเป็นต้นยางนาชุดแรกที่เฮาได้นำมาปลูก แล้วก็เติบใหญ่ให้ร่มเงานะครับ ต่อไปก็คงที่จะรอให้เขาได้มีหมากมีลูกนะครับ เฮาก็จะได้เก็บหมากมาเพาะกล้าขยายปลูกต่อไปอีกนะครับ ช่องทางมันก็จะเป็นในรูปแบบของอุโมงค์แล้วที่เฮาเหลียวเห็นเนาะ นะครับ ถึงว่าบ่เป็นป่าทึบใหญ่ อาจที่จะบ่คือจั่งคิด บ่คือจั่งวาดภาพไว้ คันสิว่า แต่สิ่งที่เราเฮ็ดนี่ล่ะครับ ก็ตอบโจทย์แล้ว มันก็จะเป็นโมเดลในการที่จะให้เรานำไปขยาย ไปเฮ็ดต่อ หรือแลกเปลี่ยนกับพี่กับน้อง ตามสภาพภูมิสังคม หรือพื้นที่ของเจ้าของ ให้มีความเหมาะสมนะครับ ทางในนั่นก็เป็นป่าไผ่ ซึ่งไผ่ก็ออกทยอยมาเรื่อยๆ นะครับ มื้อวานมื้อก่อนนั่นก็หักไปแล้วรอบหนึ่ง มื้อนี้ก็มาเบิ่งเห็ดนะครับ เห็ดออกก็เลยมาเก็บเห็ดซะก่อนพร้อมกับฝนนะครับ เราก็จะเห็น แล้งนี้ก็คงจะได้ทำความสะอาดป่าไผ่เพื่อที่จะให้ไม้ที่เราปลูกแซมพวกนี้นั่นนะครับ ให้เพิ่นได้ใหญ่ เพราะว่าเขาถืกป่าไผ่คลุมแสงไว้นะครับ ก็มีตั้งแต่ความสูง สิบ่มีความใหญ่นะครับ เพราะเขายืดหาแดดนะครับ นี่ก็เป็นป่า เป็นโซนของป่าไผ่ มันก็ซุ่ม มันก็ซื่น ด้วยสายน้ำสายฝนนะครับ ที่ตกลงมา ผ่านป่าไผ่เราก็จะเห็นกล่องผึ้งโพรงนะครับ เข้าใจธรรมชาติ โดยที่มาอาศัย มาใช้ประโยชน์นะครับ โดยที่เราบ่ได้ไปลงทุนหาซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้เพิ่นนะครับ ตื่นเช้ามาเพิ่นก็ออกจากรัง ไปหาดอกไม้ดอกไหล ไปหาน้ำหวานเนี่ยครับ เข้ามาสร้างอยู่ในรังเพิ่น ฮอดเวลาเก็บ เราก็มาเก็บผลผลิตนะครับ เพื่อที่จะเอาไปใช้ในครัวเรือน แบ่งปันพี่น้องต่อไป ก็ขอยุติการแลกเปลี่ยนนำเสนอในคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน และได้โอกาสต่อไปก็สิได้มาถ่ายในพื้นที่ให้พี่น้องได้เห็นได้เบิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับผู้ที่กำลังอยากจะเฮ็ด หรือเฮ็ดไปแล้วคือบ่คือเพิ่นจั่งซี้นะครับ ก็จั่งพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับ ว่าเป็นญ้อนสาเหตุใด มีวิธีใดนะครับ ที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้นะครับ ก็ขอยุติไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ